สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ แดดร่มร่มตกค่ะ เวลา 8 โมงครึ่งนะคะ แม่ใหญ่ใหม่ก็ออกมาสวนคือเก่าละพี่น้องเอ้ย อดใจบ่ได้ดอก ความสุขมันอยู่นี่เนาะ นี่ค่ะ ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งสวน วันนี้เราจะให้ปุ๋ยเร่งค่ะทุกคน ให้ปุ๋ยทางใบนะคะ เร่งให้อินทผลัมออกดอก มันบ่ออกค่ะพี่น้อง ได้จั่นเดียวขอรอ นั่น ได้จั่นเดียวยังบ่ทันได้โน้มจั่นเทื่อนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ไปเอาถังฉีดก่อน เป็นฉีดปุ๋ยทางใบค่ะทุกคน ผักบุ้งก็งามแล้ว พุ้น ฝนตก 2-3 วันผักบุ้งแบบเต็มสระน้อยเลยนะคะ น้ำเต็มสระเลยนะคะ บ่ได้เก็บผักบุ้งสันเด นี่ละ อยู่แบบบ้านๆ บ้านนอก บ้านนอกค่ะพี่น้อง อันนี้น้องอิน เอาน้องอินมาลงอีกนะคะ หกต้น เดี๋ยวไปชมกันก่อน เพราะว่าสามี วันนี้ก็จะเอาน้ำยาเร่งรากนะคะ ราดให้ก่อนนะคะ ส่วนที่เราซื้อเขาแถมมาด้วย นี่ค่ะ หกต้นนะคะ มักกินค่ะพี่น้อง มักกิน จังซี่แหล้ว ปลูกหลายต้นก็ออก ต้นละจั่นสองจั่น โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ข่อยบ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อ โอ้ย แดงจักรพรรดิข่อยแหม บักม่วง บักม่วงแดง แดงจักรพรรดิพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มาสนใจลาว ลาวอยู่ผู้เดียว ลาวฟังทางพี้ โอ้ย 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 สิได้ อีได้มาตัวเนี่ย อีได้มาดูแลตัวเนี่ย โอ้ย อันนี้ ลาวเป็นจั่งใดนี่ งอลองง่องอยู่นี่ ปานละนกแก้วแท้ บาดปลูก โอ้ย จนกิ่งกองพี่น้อง สิแล้ว บ่ได้ย่างมาเบิ่งอ้อมสวนจั่งซี้ละ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แดงจักรพรรดิ ปลูกโซนนี่เป็นอะโวคาโดค่ะพี่น้อง ตายเบิด ตายเบิดบ่ยั่ง เหลือแต่ต้นบักม่วงต้นเดียว เทิงต้นเกาลุงเกาลัดปลูกไว้ตายเบิดเลย โอ้ย น้ำเนิ่มบ่ฮอดตัวนี่ เดี๋ยว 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 สิต่อสายยางมาหดให้อยู่ดอกลูกเอ้ย สิได้น้ำอยู่ดอกมื้อนี้ โบด บ่ได้มาเบิ่งลาวจักเทื่อย่างบ่ฮอดพี่น้อง ฝั่งพุ้นยังบ่ทันได้เลาะเบิ่งเลย อันคูสระฝั่งโน้น เดินไปบ่ถึง นี่ล่ะ บ่ต้องมีหลายดอก เอาแค่กำลังเจ้าของเฮ็ดได้ อันปลูกผักนั่นบ่สำเร็จเด้อพี่น้อง ปลูกผักบ่สำเร็จ นี่ผักบุ้งนี่ เอามาไว้ งามแต่ผักบุ้ง เอ้า พ่อใหญ่นี่ โอ้ อยู่นี่ ข้อยปลูกตะไคร้ไว้ หญ้าคุ้มเบิดแล้ว นึกว่าสามีพุ้นน่ะ ถุงยังคาอยู่นี่อยู่ ผู้เฒ่าเฮ็ดสวน หันใจบ่อิ่มซะละเพิ่น โอ้ บักแตง ได้กินบ่น้อ เอา ได้กินก็ได้กิน พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ ผักชีลาวนี่ ผักชีลาว ผักหอมป้อมนะคะ ผักต้นหอมผักชีนั่นแหละ แล้วก็ โอ้ย อันนี้เพิ่นคือคุ้มไว้ มันหยังล่ะ โอ้ กล้วย ลาวเอาย้ายกล้วยลงมาปลูก กล้วยหอมทอง นี่เด้ แนวมันยัง พุ้น ต้นแมงลัก ต้นผักอีตู่ค่ะพี่น้อง หลายคัก ต้องย้ายไปบงไปอันเบิ่งอื่นเด้เนี่ย อันนี้ก็ต้องตัดแต่งกิ่งค่ะ มะขามเทศ มะขามเทศนะคะ ตัดแต่งกิ่ง อันนี้มัลเบอร์รี่ พันธุ์เมืองนอก พันธุ์ตุรกีว่าซั่น ลองซิมเบิ่งด้วย อันแฟนว่าแซ่บ แซ่บกว่าต้นในบ้านว่าซั่นพี่น้อง มัลเบอร์รี่ค่ะ สดๆ จากต้น โอ้ มันหวาน หวานเจี๊ยบเลย มันหวานกว่าต้นในบ้าน ถึงว่า อร่อย อร่อย หวานเปรี้ยวนิดๆ แต่หวานเยอะมาก ลาวบอกอยู่ว่าลาวอีปฏิบัติเอาซั่นว่า นี่แหมพี่น้อง มันบ่ได้ปุ๋ย มันหมากน้อย จริงๆ พันธุ์มันหมากใหญ่เด้ เพิ่นว่า เบิ่งเครือ คุ้มอยู่พุ้น ปลูกถิ่มปลูกขว้างไว้พี่น้อง มันหวานฉ่ำ เพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าไปตัดเด้อซั่น พี่น้อง มิ่มน้อยมาอยู่นี่แล้ว บักม่วงเบาข่อยคือสิบ่ได้กินดอก ย้านมันยุ่มเฮา มิ่มมิ่ม นี่ค่ะ ต้นนี้บ่ทันได้จักจั่น ข่อยละงึดหลาย ทุกทีมันได้ค่ะ ได้ออกมาเต็มเลย ไม่มีจั่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยทางใบใส่ก่อน นี่ต้นแซ่บๆ ก็คือโคเนซี่สีแดงนี่แหละ มันจะแซ่บ ฝรั่งน้ำผึ้งไต้หวันอันนี้นะ พุ้น กำลังออกอยู่ดอกพี่น้อง มันได้ปุ๋ยได้หยังแล้ว กำลังชุ่มฉ่ำ กำลังออกอยู่ แตกยอดอยู่ค่ะ แต่ต่ำจังเลย เขาบอกว่าให้ตัดถิ่มว่าซั่น ก็เสียดายเนาะ เดี๋ยวปรนนิบัติเฮ็ดโครงสร้างให้ได้ก่อนค่ะ ทุเรียนสองต้นนี่ บ่ไปหน้ามาหลัง ต้นนี้มาลองตองแต่งอยู่นี่ ข่อยมาตัดมาแต่งใหม่ เดี๋ยวท่องคาถาอุ๋งอิ๋งก่อนเด้อ อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง รอด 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 รอดนะ ให้หมากใหญ่หมากโตเด้อ ทุเรียนรอดเด้อ รอดเด้อ บุญบารมีเจ้านางน้อย ให้ทุเรียนข่อยรอด เป็นหมากเป็นผลแล้วข่อยสิเอาไปให้อีหล่ากิน ต้องไปปลงค่ายเด้ ท่องคาถาเพิ่นแล้ว รอดเด้อจ้า รอดเด้อจ้า เป็นหมากเป็นผลเด้อ อายุยืนๆ เด้อ หล่าเอ้ย ไปค่ะ เดี๋ยวเฮาให้ปุ๋ยกัน ให้ปุ๋ยเร่งดอก แล้วก็จะเอาอาหารให้ปลาค่ะ นี่หัวอาหารให้ปลา เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนค่ะ ไปเอาน้ำใส่หัวอาหารปลาแล้วกะ เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดปุ๋ยค่ะ จะตักถึงไหมคะทุกคน คือสิตักบ่ถึงแท้ ปั๊มเอา ลองตักข้างล่าง อึ๊บ อันปุ๋ยกะแปงตากฝนไว้ เป็นน้ำจงเลงเบิดพี่น้อง อัตราส่วนได้จังใดวัดบ่ได้เด้บัดนี้ โอ้ย เฮ็ดแค่นี้ก็เมื่อยแหม สู้การออกกำลังกายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข่อยต้องกลับมาออกกำลังกายใหม่ก่อน ข่อยก็ยังบ่อยากเฒ่าใช่เนาะ เดี๋ยวเราจะเอา เบิ่งข่อยเมื่อย เดี๋ยวไปสีดสามต้นนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลายดอก บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ สีดสามต้นนี่ล่ะ บ่เมื่อยดอก ค่อยๆเฮ็ดเมาะๆแมะๆไป โอ้ย สิได้ออกกำลังกายตัวเนี่ย เอาจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า โชคดีมีความสุขค่ะทุกคน สุขภาพแข็งแรง 17 กรกฎาคมอย่าลืมคายอ้อนะคะ อย่าลืมคายอ้อ 17 กรกฎานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยตลอดไปจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่องน้อยๆ แม่ใหญ่ใหม่เจโอวันด้วยค่ะ ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ